อายุหมายถึงอะไรวรรณะหมายถึงอะไร สุขหมายถึงอะไรโภคะหมายถึงอะไรและพละ หมายถึงอะไรนะ ภิกขุทั้งหลายในเรื่องอายุของภิกขุมีอธิบายอย่างไร ดูก่อนภิกขุ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เจริญอิทธิบาท ประกอบด้วยฉันทะสมาธิปธาน ปธานสังขารเจริญอิทธิบาทประกอบด้วยวิริยะสมาธิปธานสังขาร เจริญอิทธิบาทประกอบด้วยจิตตสมาธิปธานสังขาร เจริญอิทธิบาทประกอบด้วยวิมังสาสมาธิปธานสังขาร เนี่ย เวลาเราทำสมาธิเนี่ยต้องประกอบด้วยฉันทะความพอใจ นะ วิริยะความเพียร จิตตะ ความตั้งใจมั่น นะ วิมังสาปัญญาเห็นนะ เธอนั้นเพราะเจริญอิทธิบาทสี่เหล่านี้เพราะกระทำให้มากซึ่งอิทธิบาทสี่เหล่านี้ เมื่อปรารถนา ก็พึงตั้งอยู่ได้ถึงกับหนึ่งหรือเกินกว่ากับหนึ่ง ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้แล เป็นการอธิบายในเรื่องอายุของภิกขุ นะ ดังนั้นภิกขุผู้เจริญ อิทธิบาทสี่ ในลักษณะอย่างนี้ ก็สามารถ ปรารถนาอายุได้ ยืนยาวได้ นะ ภิกขุทั้งหลายในเรื่องของวรรณะ นะของภิกขุมีอธิบายอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมระวังในปาติโมกข์ถึงพร้อมด้วยมารยาทโคจร มีปกติเห็นภายในโทษแม้เพียงเล็กน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นการอธิบายในเรื่องวรรณะของภิกขุ ภิกขุมีวรรณะก็คือมีศีลดีนั่นเอง ภิกขุทั้งหลายในเรื่องของสุข ของภิกขุมีอธิบายอย่างไรภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌาน มีวิตก วิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวก บรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งใจในภายใน มีธรรมเอกผุดขึ้น เพราะวิตกวิจารสงบไปไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิด จากสมาธิ เป็นผู้มีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยกาย เพราะปิติสิ้นไปบรรลุตติยฌาน ที่อริยะทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข บรรลุจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆ มีอุเบกขา เป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นการอธิบายในเรื่องสุขของภิกขุ ภิกขุทั้งหลายในเรื่องโภคะของภิกขุมีอธิบายอย่างไรภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้มีจิตประกอบด้วยเมตตา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวาง ด้วยจิตประกอบด้วยเมตตาอันไพบูลย์ ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณไม่ได้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียน แผ่ไปตลอดโลก ทั่วสัตว์ทุกเหล่าในทุกที่ทุกสถาน มีจิตประกอบด้วยกรุณาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งสองสามสี่ นะ มีจิตประกอบด้วยมุทิตา นะแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่งสองสามสี่ มีจิตประกอบด้วยอุเบกขาแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่งสองสามสี่ ภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นการอธิบายในเรื่องโภคะของภิกขุ ภิกขุทั้งหลายในเรื่องพละของภิกขุมีอธิบายอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะอาสวะสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่ง ในทิฏฐธรรมเข้าถึงอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้แล เป็นการอธิบายในเรื่องพละของภิกขุ พละหมายถึงกำลัง กำลังของภิกขุหรือกำลังของนักปฏิบัติก็คือการบรรลุธรรมได้ไวหรือไม่ นะถ้าบรรลุธรรมได้ไวก็ชื่อว่ามีกำลังมากนะ ภิกขุทั้งหลายเราไม่เล็งเห็นแม้กำลังสักอย่างหนึ่ง อื่นอันข่มได้แสนยาก เหมือนกำลังของมารนี้เลย ภิกขุทั้งหลายบุญนี้จะเจริญขึ้นได้อย่างนี้ เพราะเหตุถือมั่นกุศลธรรมทั้งหลาย ข่มได้ยากเหมือนกำลังของมารมารคืออะไร พระองค์บอกว่ามารคือขันธ์ห้า เวลามันหลุดไปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยข่มยากไหมล่ะ เราจะให้มันหมดไปเนี่ยยากยากมันก็จะคอยเพลิน เราเพลินกับความคิดเนี่ย เป็นความยากในการข่มมาร นะ รูปคือมารเวทนาคือมารสัญญาคือมารสังขารคือมาร วิญญาณคือมารขันธ์ห้าเป็นมาร มารแปลว่าความตาย นะเพราะห้าธรรมชาติเนี้ย มันเป็นของตายไงเป็นของแก่เจ็บตาย พระองค์จึงเรียกมันว่ามาร ขันธ์ห้าจะทำอันตรายไม่ได้มารจะทำอันตรายเราไม่ได้ก็คือขันธ์ห้า ทำอันตรายเราไม่ได้ ทำอันตรายไม่ได้เพราะเราไม่ยึดถือมัน เรายึดถือมันเมื่อไหร่ มันทำอันตรายเราได้ทันทีอันตรายอะไรคือเราจะทุกข์เพราะมัน เวลาขันธ์ห้าแปรปรวน รูปแปรปรวน เราก็จะทุกข์เพราะรูป นะเวทนาแปรปรวนสัญญาแปรปรวนเราจะทุกข์เพราะเวทนาทุกข์เพราะสัญญาทุกข์เพราะสังขารทุกข์เพราะวิญญาณ พระองค์จึงบอกถ้าเธอมีความยึดในขันธ์ห้าเนี่ยเมื่อรูปตายเธอจะตายไปตามรูป เมื่อเวทนาดับเธอจะดับไปตามเวทนา เมื่อสัญญาดับเธอจะดับไปตามสัญญาเมื่อสังขารดับเธอจะดับไปตามสังขาร เมื่อวิญญาณดับเธอจะดับไปตามวิญญาณจะรู้สึกเหมือนว่ามีใครตายมีอะไรตาย ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีใครตาย สภาพเดิมพวกเราทุกคนไม่ได้ตาย แต่สภาพที่เราเข้ามายึด มันตาย แต่เพราะว่าเราสำคัญผิดคิดว่าสภาพที่เรายึดเป็นตัวเราของเราอย่างเหนียวแน่น ก็เลยรู้สึกว่ามีเราตายทั้งที่เราไม่ได้ตาย เนี่ยถ้าเราเข้าใจตรงเนี้ย เราก็จะ เข้าใจถึงสภาพธรรมเดิมที่พวกเราทุกคนมีอยู่แล้ว เป็นความไม่ตาย แต่ความไม่ตายเนี่ยมันไม่ได้มีวิชชามาตั้งแต่แรก มันมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก